ไป ผลที่สุดแล้วจนกว่าลมหายใจมันน้อยลงมันน้อยลง จนกว่าลมหายใจไม่มี มีแต่ความรู้สึกเท่านั้นอยู่ตื่นอยู่ นั่นก็เรียกว่าเราพบพระพุทธเจ้าแล้ว เรามีความรู้ตื่นอยู่ที่เรียกว่าพุทโธพุทโธผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเป็นเช่นนั้นเราได้อยู่กับพระพุทธเจ้าแล้วเราพบพระพุทธเจ้าแล้ว เราพบความรู้แล้ว เราพบความสว่างแล้วไม่ส่งจิตไปทางอื่นเนี่ยมันรวมอยู่ที่นั่น นั้นเรียกว่าเข้าถึงพระพุทธเจ้าของเรา ถึงแม้ว่าท่านปรินิพพานไปแล้ว นั่นก็เป็นพระพุทธรูปเป็นรูปกาย มีรูปไอ้พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนั้นก็คือความรู้อันสว่างอันสวัย อันเบิกอันบาน อย่างนี้พบเช่นนี้แล้วก็มีอันเดียวเท่านี้ให้มารวมลงที่นี้ ฉะนั้นอย่าไปให้วาง ให้วางทั้งหมด เหลือแต่ความรู้อันเดียวแต่อย่าให้หลงนะ อย่าให้ลืม ไม่ได้จะมีนิมิตเป็นรูปเป็นเสียงอะไรมาก็ให้ปล่อยวางทั้งหมดไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องเอาอะไร เอาความรู้อันเดียวให้รู้สึกกับความรู้อันเดียวเท่านั้นเนี่ย ไม่ห่วงข้างหน้าไม่ห่วงข้างหลัง หยุดอยู่กับที่ผลที่สุดจนกูว่า ข้างหน้าก็ไม่ไป เดินไปก็ไม่ใช่ ถอยกลับก็ไม่ใช่ หยุดอยู่ก็ไม่ใช่ ไม่มีที่ยึดไม่มีที่หมายเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีตัว เพราะว่าไม่มีตน ไม่มีเราและไม่มีของของเรา หมด นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าสอนให้เราหมดอย่างนี้ ไม่ให้เราคว้าเอาอะไรไป ไม่ให้เราคว้าเอาอะไรไป ให้เรารู้อย่างนี้รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็วาง บัดนี้มันเป็นภาระของเราคนเดียวซะแล้วให้เข้าถึงธรรมะอย่างนั้น อันนี้เป็นทางที่เราจะพ้นจากวัฏสงสาร พยายามปล่อยวางให้เข้าใจ ให้ตั้งอกตั้งใจ ให้พินิจพิจารณา อย่าไปห่วงคนโน้นอย่าไปห่วงคนนี้ ให้ลูกก็ดีหลานก็ดีญาติก็ดีอะไรทั้งหลายทั้งปวงอย่างนั้นอย่าไปห่วงเลยที่เขายังเป็นอยู่เขาก็เป็นอยู่ อนาคตต่อไปเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างคุณยายที่เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่มีใครจะเหลืออยู่ในโลกนี่จะต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้ เป็นสภาวะ คือความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน มิฉะนั้นของที่ไม่มีความจริงอย่างนี้ เห็นพระพุทธเจ้าตรัสจึงให้วาง ถ้าวางมันจะเห็นความจริง ถ้าไม่วางมันก็ไม่เห็นความจริง มันเป็นอยู่อย่างนี้ใครทั้งหมดในสกลโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้ อย่างนั้นยายโยมมีควรห่วงใย มีควรเกาะเกี่ยวถึงแม้มันจะคิดก็ให้มันคิด แต่ว่าคิดให้อยู่กับปัญญา ให้คิดด้วยปัญญา อย่าคิดด้วยความโง่ นึกถึงลูกก็นึกถึงด้วยปัญญา อย่านึกถึงด้วยความโง่ นึกถึงหลานก็ให้นึกถึงด้วยปัญญา อย่านึกถึงด้วยความโง่ อะไรอะไรทั้งหมดนั่นแหละเราคิดก็ได้เรารู้มันก็ได้แต่เราคิดโดยปัญญา เรารู้โดยปัญญา รู้โดยปัญญาก็ต้องปล่อยรู้โดยปัญญาก็ต้องวาง ถ้ารู้โดยปัญญาคิดโดยปัญญามันจะไม่มีทุกข์ มันจะมีความเบิกบานมีความสำราญ มีความสงบมีความระงับเป็นอันเดียว ที่จิตใจเรามารวมอยู่อย่างนี้ อะไรที่เราจะต้อง อาศัยอยู่ในปัจจุบันในคราวนี้ก็คือลม